สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวว่าเดนมาร์กนั้นกำลังพยายามเพิ่มจำนวนคนหนุ่มสาวเข้าไปสู่กองทัพนะครับโดยจะขยายขอบเขตการเกณฑ์ทหารภาคบังคับครอบคลุมประชากรหญิงเป็นครั้งแรกโดยที่ผ่านมาทหารหญิงจะมาจากอาสาสมัครเข้ารับราชการทหารเท่านั้น โดยทั้งประชากรผู้ชายและผู้หญิงยังคงสามารถอาสาเข้ารับราชการทหารได้และตำแหน่งที่เหลือจะเป็นการจับฉลากในการเกณฑ์ทหารแต่จากเดิมที่มีเพียงเฉพาะผู้ชายหลังจากนี้จะเป็นแบบไม่ระบุเพศนะครับแคทเธอรีนทหารหญิงวัย 20 ปีที่สมัครเข้ารับราชการทหารมองว่าในสถานการณ์โลกปัจจุบันนั้นมันจำเป็นซึ่งคิดว่าเป็นเรื่องที่ยุติธรรมและถูกต้องที่ผู้หญิงควรมีส่วนร่วมกับผู้ชายอย่างเท่าเทียมกัน ภายใต้กฎหมายใหม่ที่ผ่านโดยรัฐสภาเดนมาร์กเมื่อต้นเดือนมิถุนายน 2568 ผู้หญิงเดนมาร์กที่อายุครบ 18 ปีหลังวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2025 จะต้องเข้าสู่ระบบจับฉลากโดยเท่าเทียมกันกับผู้ชายการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นท่ามกลางภัยคุกคามจากรัสเซียและการลงทุนด้านการทหารที่เพิ่มขึ้นในประเทศสมาชิกนาโตแม้ว่าเดนมาร์กนั้นจะปลอดภัยในระดับหนึ่งแต่การที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเต็มรูปแบบทำให้เกิดความหวาดกลัวบทเรียนจากสนามรบของยูเครนยังถูกถ่ายทอดลงสู่การฝึกฝนของเหล่าทหารหญิงอีกด้วยการปฏิรูปความเท่าเทียมทางเพศในกองทัพของเดนมาร์กเริ่มร่างโครงการครั้งแรกตั้งแต่ปี 2024 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงด้านการป้องกันประเทศที่สำคัญเดิมทีคาดว่าโครงการนี้จะเริ่มดำเนินการในช่วงต้นปี 2027 แต่ถูกเลื่อนเข้ามาเป็นฤดูร้อนปี 2025 แทนทางด้านพันเอกเคนเนต ตรตอมหัวหน้าโครงการเกณฑ์ทหารกล่าวกับผู้สื่อข่าวบอกว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวนี้มีพื้นฐานมาจากสถานการณ์ความไม่มั่นคงในปัจจุบันพวกเขาสามารถมีส่วนร่วมในการยับยั้งการก่อการร้ายร่วมกับนาโต้ได้การเพิ่มจำนวนการเกณฑ์ทหารจะส่งผลให้มีอำนาจในการรบมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเดนมาร์กนั้นเป็นประเทศที่มีประชากร 6 ล้านคนมีทหารอาชีพประมาณสัก 9,000 คนคาดว่าการจัดการใหม่นี้จะทำให้มีผู้ที่ถูกเกณฑ์ทหารเพิ่มเข้ามาอีก 6,500 คนภายในปี 2033 จากเดิมที่ถูกเกณฑ์มาในปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 4,700 คนภายใต้กฎหมายของเดนมาร์กนั้นผู้ชายที่แข็งแรงทุกคนที่มีอายุ 18 ปีจะถูกเรียกตัวเข้ารับราชการทหารแต่เนื่องจากโดยปกติแล้วจะมีอาสาสมัครเพียงพอจึงมีระบบจับฉลากดังนั้นชายหนุ่มจึงไม่สามารถเข้ารับราชการทหารได้ทั้งหมดในทางตรงกันข้ามผู้หญิงสามารถสมัครเป็นอาสาสมัครได้เท่านั้นซึ่งคิดเป็นประมาณ1 ใน 4 ของทหารทั้งหมดในปี 2024 นะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคนที่อายุครบ 18 ปีในวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับหรือว่าปี 2025 ทุกคนนั้นจะต้องไปจับฉลากเพื่อเป็นทหารนะครับแอนซึ่งเป็นหนึ่งทหารหญิงที่สมัครเข้ามาเองบอกว่าบางคนอาจจะผิดหวังที่ได้รับเลือกให้เข้ารับราชการทหารบางคนนั้นอาจจะประหลาดใจและชอบทหารเกณฑ์มากกว่าที่คิดระยะเวลาการรับราชการทหารจะขยายจาก4เดือนเป็น11เดือนโดยทหารเกณฑ์จะเข้ารับการฝึกขั้นพื้นฐาน5เดือนก่อนจากนั้นเข้ารับฝึกปฏิบัติอีก6เดือนรวมถึงเรียนหลักสูตรเพิ่มเติมการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างกำลังทหารโดยรวมของประเทศเดนมาร์กอีกด้วยนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 รัฐบาลเดนมาร์กประกาศแผนเสริมกำลังทหารโดยจัดตั้งกองทุนมูลค่า 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 2.2 แสนล้านบาทซึ่งรัฐบาลระบุว่าจะทำให้การใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศของประเทศเพิ่มขึ้นมากกว่า 3% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านอย่างสวีเดนนั้นได้เริ่มเกณฑ์ทหารทั้งชายและหญิงมาตั้งแต่ปี 2017 หลังจากที่รัฐบาลพูดถึงสภาพแวดล้อมด้านความปลอดภัยที่เสื่อมถอยในยุโรปส่วนนอร์เวย์ได้ออกกฎหมายของตนเองที่มีการเกณฑ์ทหารสำหรับทั้งชายและหญิงในปี 2013 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ด้วยครับ